โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยเฮ้ยอยู่กับผมเองครับ Sharky เช่นเคยกลับมาอีกครั้งสำหรับออสตาออสตาส้นตีนอะไร King Legacy ครับผม King Legacy EP ที่ 2 นี้เราก็จะมาตามล่าหาดาบแคนดี้เช่นเคยครับผม จะเป็นยังไงก็ก่อนเลยฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วย โอเค let's go
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate 8-10 กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ 99 บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมหลังจาก part ที่แล้วอะดาที่เราตีซานตาคลอสไปตั้ง3ตัว โอ้โหไม่ได้ของแต่งอะไรเลยครับผมเกลือมากเลยคลิปที่แล้ว คลิปนี้ผมก็จะมาตามล่าหาซานตาคลอสเช่นเคยครับผม คลิปนี้ก็จัดไปเลย3ตัว เหมือนเดิมโอเคก่อนอื่นเลยให้เราขอไปตีเจ้าหาแคนดี้ก่อนละกัน มาแล้วครับผมโอ้โหเพิ่งเริ่มตีกันเองเลือดลดไปนิดเดียวเองเดี๋ยวช่วยอุ้ยอุ้ยผายโอ้โหโดนลำแสงเข้าเต็มตาเลยแม่งเฮ้ยสว่างเลยตากู เดี๋ยวบักเพิ่มเลือดก่อนละกันนี่เลือดเต็มเหมือนเดิมครับผม ไม่ช่วยตีหรอก เดี๋ยวกูถูกฆ่าตายแอร์ไลน์มาก่อนเดี๋ยวช่วยโอเค ตอนนี้เจ้าทะเลก็ใกล้สิงมองเทงแล้วครับผมคือ อีกนิดเดียวมันก็จะเดทแล้วไหนว่าหอนไหน ลมหายใจมังกือโอ้ยฝ่ายเฮ้ยกูเลงอะไรดิเฮ้ยโอ้ยบังกรมาบังทำสแต็กอะไรดินี่ปลาเขียวใส่เรียบร้อยเตก ไปดูกล่องกันครับท่านผู้ชมคือ เทียนี่เทียหนึ่งนั่นไงกูว่าแล้วโอ้โห เกลืออีกแล้วกูว่าไม่ได้แคนดี้หรอกมั้งนั่นไง ได้ผลไดโนเสาร์มาซะด้วย แม่งเอ้ยในเซิร์ฟนี้มีคนได้แคนดี้หรือเปล่าวัยรุ่นโอ้ดูทรงแล้วน่าจะเกลือกันทั้งเซิร์ฟแม่งเอ้ยย้ายเซิร์ฟดีกว่าเฮ้ยผลแสงเฮ้ยอยากได้ผลแสงจะได้บินเร็วๆขอหน้าผลแสงขอโอ้โหโอเค thank you เด็กเข้าไปเลยละกันนี่รสชาติเย่มากนายนี่ผลแสงที่นี่เราก็จะได้บินเร็วๆสักทีโอเคครับย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าเซิร์ฟนี้แม่งมีแต่คนเกลือๆกูก็ด้วยเกลือเหมือนกัน โอเคครับผมตอนนี้เจ้าทะเลมันก็เกิดแล้วเว้ยกูรอซะนานแฉโอเคพักพวกลุยกันเลย ไป กูต้องไปถึงเป็นคนแรกให้ได้ มาแล้วโอ้โหบังกรมันมาถึงก่อนผมอ่ะแม่งเอ้ยอุตส่าห์ใช้ผลแสงแต่มาถึงคนที่สองได้อย่างไร ยิงเข้าไปพัวลูกกระสุนปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ย อู้ชิบหายโอ้โหพ่นน้ำใส่กู ดูดเลือดคืนมาใน โอเคเราขอตัดไปตอนเจ้าทะเลมันใกล้ตายเลยละกันครับผม นั่งอู้อยู่บนเรือสักพักฮะตอนนี้เจ้าทะเลมันก็ใกล้ตายแล้วเว้ยเฮ้ย เหลือนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปปิดฉากดีกว่านี่โอ้โหแม่งจ้าซะเหลือเกินลำแสงกูนี่กระสุนพัวเข้าไป ยิงเข้าไปปิ้วปิ้วปิ้วไม่โดนได้ไงวะนะเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฉยนี่เอาไปสักดอกเอาตายไปแล้วโอ้โห โอเคครับกล่องทองต้องมาแล้วป้าเฮ้ยเทียนหนึ่งอีกเลยอะไรวะ เฮ้ยไม่มีใครได้แคนดี้เช่นเคยกูว่านี่ แม่งเอ้ยเกลือกันทั้งเซิร์ฟไหมนี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นดาบแคนดี้ เฮ้ยมึงได้ไวเกินโอ้โห มึงทำบุญด้วยอะไรนี่แม่งเอ้ยกูอิจฉาคนที่ได้ว่ะโอ้ยกูอยากมีกับเขาบ้างเอ้ย มา AFK อยู่เซิร์ฟต่อไปครับผมเฮ้ยนี่เจ้าทะเลเกิดเร็วโอ้โห ไปลุยกันเลยวัยรุ่น เล็งมันแม่นแล้วก็ตรงไปเลย นี่เกาะมันอยู่ตรงไหนวะนี่ตรงนี้เล็งเข้าไปจัดไป พุ่งไปเลยจวด มาแล้วโอ้โหกูก็เล็งแม่นเกินกลางเกาะเป๊ะเลยว่ะโอ้ยแจ๋วไหนว่าเจ้าทะเลโอ้นี่ สีน้ำเงินซะด้วยอัดไปก่อนเลยเม็ดแรก พูวะนี่ปลาเคียวใส่คมๆเข้าไปเฮ้ยบินออกมาก่อนนะครับนี่เฮ้ยปล่อยลูกโป่งมาทำไมไม่โดนหรอกอุ้ยเฮ้ยลูกโป่งวาร์ปได้ชิบหายเฮ้ยอยู่ดีลูกโป่งวาร์ปมาใส่หน้ากูดูดเลือดคืนมาครับนี่อุ้ยจะตายเอาเฮ้ยแม่งไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วเอาเฮ้ย เอาแล้วกูพุ่งไปใส่มันทำไมนะเฮ้ย กูเล็งไปทางขวาไม่ใช่เหรอ กูตายแม่งเอ้ยโอ้ยไม่ตีแล้วอู้งานดีกว่าครับ อู้งานเผื่อได้กล่องทองอีก ท่านผู้ชมครับตอนนี้เจ้าทะเลมันก็ตายไปแล้วแม่งเอ้ยกูไปไม่ทันแน่เลยแม่งแต่ไม่เป็นไรเรามีผลแสงต้องไปทันสิวะกูพุ่งอย่างนี้กูลงน้ำแน่เลยมาขึ้นมาก่อนนี่ เล็งใหม่มันแม่นวัยรุ่นอีกรอบแล้วกันพุ่งเข้าไปจวด เห็นเกาะแล้วโอ้โหอย่าเพิ่งจมนะเว้ยวัยรุ่นกล่องอะไรวะเฮ้ย tier 3เฮ้ยมีคนบอก tier 3ไหน tier 3จริงหรือเปล่าโอ้ยไป tier 3จริงเฮ้ย tier 3โอ้โหกูไม่ได้เห็นมาเป็นเดือนโอ้ยผล legendary ซะด้วยอยากถ่ายรูปกับกล่องจังเลยเอาชิบหายเกาะจมแล้วเฮ้ยกูยังไม่ถ่ายรูปกับกล่องเลย กูยังไม่ได้ดูเลยผลอะไรที่กูได้วะนี่เฮ้ยอยากได้ผลมังกรน่ะได้เปล่าผลอะไรนี่โอ้ยฟรีเด็กเฮ้ยเก็บ จัดเก็บเลยนี่ เฮ้ยได้ผลแดงมาด้วยครับกล่อง tier 3เฉยเลยแต่กูไม่ได้ candy คืออะไรวะ รอมาสักพักแล้วฮะแม่งเอ้ยยังไม่มีคนเสกบอสเลยเฮ้ยกล่อง tier 3ไม่มีใครได้ที่เสกเลยเกิน เฮ้ยสวัสดีนายมีที่เสกหรือเปล่าโอ้โหดูทรงแล้วไม่น่ามีแม่งเอ้ยกล่อง tier 3ไม่มีใครได้ที่เสกคืออะไรวะเกลือกันเกินเซิร์ฟนี่เฮ้ยเอาเฮ้ยวัยรุ่นมีที่เสกโอ้ยมึงเอาไม่มึงทุยมึงไม่เอามาใส่ตั้งนานวะแม่งเอ้ยโอเค ตีบอสเลยครับผมนี่ลมกระทืบ โอ้โหมันเสกลูกน้องมาอีกแล้ววัยรุ่นอัดเข้าไปกลางวงนี่ผมยังไม่เคยตีลูกน้องมันตายเลยนะเวลามันใกล้ตายปุ๊บมันก็หายตัวไปไหนก็ไม่รู้ แม่งเอ้ยเป็นทุกตัวเลยลูกน้องมันน่ะเวลามันใกล้ตายแม่งก็หายไปไหนไม่รู้ พวกของแต่งเครื่องประดับนี่มัน drop จากบอสหรือว่า drop จากลูกกระจอกมันวะใครรู้บอกทีนะ ยืนรอดูความตายของบอสซันตาคลอสครับเฮ้ยไม่ต้องทำอะไร เรียบร้อยตายไปแล้วโหกูไม่ได้อีกแล้วอะไรวะโอ้โหได้เงินมา3 ล้านมาปลอบใจชิบหายเฮ้ยเกลืออีกแล้วอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวัยรุ่นได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงได้จริง เฮ้ยดวงดีไปไหนได้ต่อหน้าต่อตากูเลย โอ้โห เฮ้ยไอ้นี่เป็นคนเสกนี่มาเฮ้ยคนเสกแล้วก็ตีได้โอเคสมควรได้แล้วล่ะดีใจด้วยแม่งเอ้ยไหน skill ให้ดูหน่อยสิวัยรุ่น อยากเห็น skill เฮ้ย นี่โอ้โห ยา โคตรเท่เลยนี่โอ้โหบิงไปฟันว่ะเฮ้ยกูไปแล้วอิจฉาคนได้ว่ะแม่งเอ้ยกูยังไม่ได้กูไปดีกว่า ย้ายมาเซิร์ฟต่อไปครับผมเซิร์ฟในเจ้าทะเลมันก็ตายพอดีเลยเฮ้ยกูมีหน้าที่เดินมาเก็บกล่องอย่างเดียวเฮ้ยไม่ต้องตีโอเคกล่อง tier 1ซะด้วยเกลือกูว่าเฮ้ยเฮ้ยลูกอมเฮ้ย candy เฮ้ยกูได้ candy ครั้งแรกว่ะไปแล้วจ้า กูไปเสกบอสแล้วเฮ้ย มาถึงเกาะใหม่แล้วครับผมเฮ้ย เดี๋ยวขอดูลูกอมก่อนแม่งเอ้ยหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเห็นสีดำๆ เฮ้ยได้ผลอะไรมาโอ้ยผลขี้กากนี่ทิ้งเข้าไปเอาทิ้งไม่ได้ทิ้งแบบนี้ก็ได้วะ ไหนขอดูชัดๆสิมันเป็นสีดำจริงลูกอมเชี่ยอะไรวะสีดำเฮ้ยแม่งเอ้ยสีดำเป้ดำปิดปีเลยว่ะแม่งเฮ้ยเอาอ๋อกูต้องปิดฮาคิเฮ้ย candy เว้ย โอ้โหแคนดี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ยโอเคเอาไปเสกดีกว่าครับ ได้เวลาเสกแล้ว <laughs> นี่ใส่เข้าไปโอ้โหเสกครั้งแรกว่ะเฮ้ย นายโอ้โหเสียงหัวเราะอย่างดัง นี่ต่อยเข้าไปเลยฮะเอาชิบหายกูลืมถ่ายรูปแม่งเอ้ยน่าจะถ่ายรูปไว้ก่อนนี่ ขอเซลฟี่หน่อยละกัน นี่เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเพื่อนเซลฟี่ก่อนโอ้ยชิบหายกูจะตายเอาเนี่ยไม่เป็นไรตายก็ตายว่ากูจะถ่ายรูปนี่แชะแชะเข้าไป เรียบร้อยกูได้สมอลเล่น่าจะได้รูปบ้างแหละกูว่ากูกดรัวขนาดนี้ มันเสกลูกน้องกวางเรนเดียร์ออกมาอีกแล้วครับนี่ก็เล็งลูกน้องมันก่อนเลยละกัน <laughs> อยากฆ่าลูกน้องให้มันได้สักครั้งว่ะเอาหายไปเร็วเนี่ยเฮ้ยอะไรวะพอมันเลือดเครื่องหลอดปุ๊บแล้วมันก็วาร์ปหายต่อหน้าต่อตากูแล้วเมื่อไหร่กูจะฆ่ามันได้วะ โอเคครับผมตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วเฮ้ยเจิดเขียวเข้าไปเรียบร้อยแตกนั่นไงกูไม่ได้อีกแล้วโอ้โหเพิ่งได้เงิน3 ล้านมาปลอบใจโอ้พระเจ้า แม่งเอ้ย กูละเพียเฮ้ยไม่ได้อีกเลย ตายไปซะเฮ้ยกองทองต้องมาแล้วเปล่าวัยรุ่นอีกสักกล่องไปจะเป็นไรไปเฮ้ยกูอยากได้แคนดี้ไม่ใช่อะไรหรอกเฮ้ยแม่งเอ้ย tier หนึ่งอีกแล้วไม่สักรอบแล้วกันแคนดี้ลูกพ่อจัดมา โอ้โหไม่ได้ครับผมได้เกลือมาแทนแม่งเอ้ยเฮ้เซิร์ฟต่อไป โอเคครับผมตอนนี้เจ้าทะเลมันก็เกิดแล้ว <laughs> ดีนะมีคนมาแบบ skill เสียงดังๆใส่ไม่งั้นกูไม่รู้หรอกว่าเจ้าทะเลเกิด <laughs> โอเคไปเลยวัยรุ่น let's go แปลงร่างเกียร์สี่ไป นั่งเรือไปดีกว่าบินไปมันช้านี่เรือลงสุดที่รักไม่ได้นั่งนานคิดถึงจะจัดเลยไปกันวัยรุ่นมาขึ้นเรือ let's go มาถึงแล้วครับผมหูเจ้าทะเลสายเขียวซะด้วย โอเค ไปกระทืบเจ้าทะเลกันเลยปลาเขียวใส่ก่อนเอาไปสักหนึ่ง combo นี่เฮ้ยเฮ้ยชิบหายสั่นสะเทือนมากูตาย เอาชิบหาย airline เดียวกันเนอะโหกูเสียวเลยตะกี้นี่กูนึกว่ากูตายไปแล้วเอาอีกสัก combo นะเฮ้ยคำรามใส่ใครวัยรุ่นเอาไปสักหมัด หัวเฮ้ยเอาไปสัก combo หนึ่งกระซวกไส้เข้าไป มึงไปแล้วบินก่อนนะ โอ้ยเฮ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 ้ยกูตายเฮ้ย กูรอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเอ้า airline เดียวกันไม่ใช่เหรออ๋อซินามิมี2คนแม่งเอ้ย กูเกือบตายโอเคกูไม่ตีแล้วกูไปอู้งานดีกว่า ขับเรือเล่นมาสักพักแล้วครับโอ้โหตอนนี้เจ้าทะเลเพิ่งครึ่งหลอดเองไอ้ชิบหายเฮ้ยเรือนี่ก็ขวางทางทำไมวะเฮ้ยใจเย็น Sharky ใจเย็นเฮ้ย ใจร้อนไปได้โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนมันตายเลยละกันครับผมเรียบร้อย <laughs> อู้งานจนเจ้าทะเลตายสุดยอดไปเลยครับผมโอเคไปดูกล่องดีกว่าเวลาผมอู้งานนี่แบบกล่องดีๆมันชอบออกมานะโอเค วัยรุ่นกล่อง tier อะไรเฮ้ย tier 3อีกแล้วเฮ้ยเกินไป คลิปเดียวกล่อง tier 3มา2กล่องเฮ้ยกูหวังแค่ candy แค่นั้นแหละ candy เฮ้ย candy โอ้ไม่ใช่ โอ้ triple คาตานะมาแม่งเอ้ยอยากได้ candy มากกว่า triple คาตานะอีกโอ้โหอะไรวะเฮ้ยใช้เซลฟี่กับกล่องก่อนเฮ้ยออกไปวัยรุ่นจะเซลฟี่ โอเคครับผมกลับมาที่เกาะบิ๊กขมัมเหมือนเดิมคือนี่ดาบที่เราได้มา3ดาบโอ้โหเฮ้ยดาบที่ผมเคยได้ไปแล้วนะ แล้วผมก็เอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มาเฮ้ยโอเคเฮ้ยเราไปเกาะใหม่กันดีกว่าครับกล่อง tier 3ต้องมีคนได้ candy บ้างแล้ววะถ้าไม่ได้ก็เกลือเกินเซิร์ฟนี่ มาแล้ว set spawn ก่อนเลยนี่เซตจุดเกิดเดี๋ยวรอคนที่มี candy มาก่อนนะตอนนี้ยังไม่มากัน5 นาทีผ่านไปครับผมโอ้ยยังไม่มีใครมาเลยเฮ้ยกล่อง tier 3ไม่มีใครได้ candy เลยโอ้โหเฮ้ยอะไรวะนี่เฮ้ยเกลือเกิน แม่งเอ้ย ถึงรอมานานแล้วครับไม่มีใครมาเลยโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันวัยรุ่นฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยโอเคไว้เจอกันวัยรุ่น EP ที่3